คุณพี่พันปีค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าสวยๆ จะนำไปตัดผ้าถุงเนอะบอกว่ามีเสื้ออยู่แล้ว สีเขียวหัวเป็ดแล้วก็นะคะ สีน้ำตาลเม็ดมะขาม คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะ ลายแพรวาสวยๆ แบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟราคาผืนละ 690 บาท พร้อมผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าขาสีเขียวหัวเป็ด สีน้ำตาลเม็ดมะขามสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่พันปีนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอโพไซค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะซื้อเป็นผ้าตัดชุด 990 บาท หรือว่าจะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะเฉพาะผ้าลายตรงนี้จะนำไปตัดเป็นผ้าถุง จะนำไปตัดเป็นกระโปรงแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้สีเขียวหัวเป็ดผืนนี้สีเขียวหัวเป็ดคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรสามารถนำไปตัดผ้าถุงค่ะ หรือว่าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวย คุณลูกค้าสามารถนำไปสวมไปใส่นำไปตัดใช้งานได้เลยงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ เทศกาลปีใหม่นะคะ Merry Christmas นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้เลย เพราะว่ามันตัดเพิ่มเติมได้ ถ้าคุณลูกค้ามีช่างที่สามารถตัดกางเกงได้ให้เขาตัดกางเกงได้เลย คุณลูกค้าขาหรือว่าจะตัดเสื้อ ตัดเป็นชุดเดรสนะคะ ตัดเป็นเสื้อเสื้อคลุมอะไรใด ๆ คุณลูกค้าลองนะคะ ลองดูไซส์ดูเนาะลองดูไซส์ดูขนาดของผ้าดูว่าเทียบกับงาน pattern แล้ววางพอไหมถ้าวางพอคุณลูกค้าตัดเย็บได้เลยนะคะ เหมือนที่นุ่มบอกรีดให้เรียบก่อนผ้าอบนิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าอบนิ่มเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้ารีดให้เรียบค่ะ จากนั้นนะคะอัดผ้ากาวค่ะ จากนั้นอัดผ้ากาวเต็มผืน วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยสำหรับผืนนี้สีเขียวสำหรับผืนนี้สีเขียวคุณลูกค้าขาสีเขียวหัวเป็ดจะเป็นเฉดสีเขียวที่เข้ม จะเป็นเฉดสีเขียวเข้ม แต่ตรงลวดลายตรงนี้มีความสวยงามมีมากมายหลากหลายเฉดสีแล้วเนื้อผ้าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คุณลูกค้าขาไม่หนาไม่บางแล้วก็ไม่แข็งนะคะ คุณลูกค้าขาไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะ คุณลูกค้าขาแล้วก็นะคะมีความนุ่มมีความ smooth อยู่ในตัวด้วยเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องผืนนี้ 690 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆวันในวันนี้ คุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมให้ฟรีอีก 1 ผืนด้วยรวมไปถึงนะคะ วันนี้คุณพี่รับ 2 ผืนเนาะอีก 1 ผืนขายดีมาก คุณลูกค้าขาต้องบอกว่าสีน้ำตาลเม็ดมะขาม สีน้ำตาลเม็ดมะขามสุดคลาสสิกนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าคุณลูกค้านะคะมีเสื้อนะคะที่เป็นเฉดสีน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลโอวัลติน สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเม็ดมะขาม หรือว่าสีน้ำตาลเปลือกไม้ก็สามารถนำผ้านะคะ สวยๆผืนนี้นำไปตัดเป็นผ้าถุงเพื่อที่จะนำไปสวมใส่กับเสื้อที่คุณลูกค้ามีอยู่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายเสื้ออะไรใดๆ คุณลูกค้าขาที่เป็นเฉดสีน้ำตาล คุณลูกค้าสามารถนำไป mix and match ใส่กับผ้าผืนนี้ได้เลย คุณลูกค้าค่ะ690 บาท 690 บาท งานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าไหมสวยๆ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องลายไทยลายแพรวา สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าสนใจ ติดต่อสั่งซื้อทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยราคา 1 ผืนวันนี้ 690 บาท 690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย รวมไปถึงของขวัญของฝากที่ทางร้านของเราได้จัดเตรียมไว้ให้ในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้า สั่งซื้อวันนี้ 1 ผืนก็จะได้รับผ้าพันคอขาวม้าแถมให้ฟรี 1 ผืนเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้คุณลูกค้านะคะ รับทั้งหมด 2 ผืน งานผ้าไหมลายแพรวารับสีเขียวหัวเป็ด 1 ผืน รับสีน้ำตาลเปลือกไม้อีก 1 ผืน วันนี้คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ ผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมให้ฟรี 2 ผืนเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ กับผืนนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขามขายดีมาก สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาอยากให้ดูลายผ้าใกล้ๆ เป็นลายผ้าที่มีความสวย เก็บรายละเอียดได้แบบว่าคมชัดสวยงามนะคะ นี่เลยเป็นไงคะสวยมากเลยใช่ไหมคะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มก็จะแพ็คนะคะ ใส่ถุงแก้วนะคะ ไปให้นะสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คแป๊บหนึ่งนะนี่ค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวยสวยทุกสี มีหลายสีด้วยนะ มีสีอะไรอีก มีสีเหลืองทองอ่อน มีสีม่วง มีสีครีม มีสีขาวนะคะ มีสีส้มชาไทยด้วยนะ อยากดูอยากชมเพิ่มเติมไหมจ๊ะ อยากดูอยากชมเพิ่มเติมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วย กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ตอนนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมด้วยนะ เดี๋ยวพาดูพาชมสีอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณพี่พันปีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาก็จะมีสีน้ำตาลเม็ดมะขาม1ผืนนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ สีเขียวหัวเป็ดอีก1ผืนด้วย สวยอะ่ะ เนี่ยมันเป็นสีเขียวเข้มๆ ตอนแรกนุ่มก็คิดอยู่ว่าสีเขียวหัวเป็ดมันเป็นยังไงเนาะ นุ่มก็เลยว่าอ่ะลองมาดูซิว่าอ่ะต่างออกมาซิว่าเอาเป็นยังไง โอ้ไปไปมาสวย <laughs> ขายดีด้วยนะ สีเขียวหัวเป็ดสวยมันใส่ง่าย ถ้าสำหรับนุ่มนะว่าทำไมสีเนี้ยถึงขายดีว่าทำไมคุณลูกค้าถึงชอบสีเขียวหัวเป็ดเพราะว่าใส่ง่ายเป็นเฉดสีคลาสสิกนะคะ ไม่ได้แบบว่ามี แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้แบบว่าสีแป๊ดหรือว่าสีอ่อนอะไรจนเกินไปอะมันเป็นสีที่พอดีสวยพอดีใส่นะคะ เป็นเฉดสีคลาสสิกได้เลย เรียกว่าเป็นเฉดสีคลาสสิกได้เลย เพราะว่ามันเหมือนสีกรมอะไรประมาณนี้เหมือนเราใส่สีกรม สีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงินสด สีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินสดใช่ไหมแต่เนี้ยเรียกว่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้ม สีกรมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความคลาสสิกอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะ สีคลาสสิกนะคะ สี basic เลยก็จะมีสีขาว สีดำ สีกรมใช่ไหมแล้วก็สีเทา คุณลูกค้าคะถ้าเป็นสีเขียว เฉดคลาสสิกนุ่มให้นี้เลย สีนี้เลย สีเขียวหัวเป็ด ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าคะรวมไปถึงวันนี้นะคะ เรามีสีม่วงนะคะนุ่มมีสีม่วงนะคะ ที่เป็นสีม่วงเปลือกมังคุดด้วยผืนนี้จะเป็นสีม่วง สีม่วงเปลือกมังคุดก็สวย สีม่วงเปลือกมังคุดก็สวยค่ะ งานผ้าไหมลายแพรวาผืนนี้ 690 บาท เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง คุณลูกค้าที่ชอบเนื้อไหม คุณลูกค้าที่ชอบเนื้อไหมเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยมีเสื้อสีม่วงอยู่ มีเสื้อสีม่วงอยู่ สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยคุณพี่คะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะผืนนี้สีม่วง ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย อย่าลืมนะวันนี้นะคะ โปรโมชั่นดีมากๆเลยต้อนรับนะคะ เทศกาลปีใหม่นี้ นุ่มมีผ้าพันคอขาวม้านะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากของแถมสุดพิเศษให้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมได้เลยคุณพี่ขาสแกนที่ QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย เดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะส่งรูปนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาทั้งหมดให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชม คุณลูกค้าก็สามารถนะคะเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะซื้อเป็นของขวัญของฝาก ซื้อเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่ ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ เป็นของรับไหว้งานแต่งก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ในรูปแบบของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ สั่งซื้อกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยคุณลูกค้าคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านคุณลูกค้าอยากนำนะคะ ต้องการที่จะนำผ้านะคะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเม็ดมะขามสีเขียวนะคะ สีเขียวหัวเป็ดแบบนี้ คุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ ผืนไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลย ราคาผืนละ 690 บาท แล้วเหมือนที่นุ่มบอกนุ่มมีหลากหลายเฉดสี ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา รวมไปถึงผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยคุณพี่พันปี คุณลูกค้าอยู่อำเภอโพไซค่ะ จังหวัดนะคะ อุบลราชธานีขอบพระคุณมากๆจ้า